สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Comment จากการที่ภาคเอกชนของไทยได้มีการเข้าไปซื้อกิจการแล้วก็รวมถึงการถือหุ้นในบริษัทต่างๆของเวียดนามนะครับ โดยในปี 2021 ที่ผ่านมามีภาคธุรกิจของไทยเข้าไปลงทุนธุรกิจในเวียดนาม รวมมูลค่ากว่า 4.5 แสนล้านบาท รวมกว่า 650 โครงการซึ่งนับเป็นประเทศที่ลงทุนในเวียดนามสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 9 ซึ่งจากเรื่องราวนี้ชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากกลุ่มหนึ่งในโซเชียลของชาวเวียดนามนะครับ ที่ได้มีการโพสต์เรื่องราวจากเพจ Reporter Journey โดยเป็นเรื่องราวของแบรนด์เวียดนามต่างๆที่ถูกถือหุ้นโดยบริษัทจากประเทศไทย ซึ่งจากรูปภาพนะครับก็จะเห็นได้ว่าบริษัทจากไทยได้มีการเข้าไปลงทุนแล้วก็มีการถือหุ้นในบริษัทต่างๆของเวียดนามเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นทางกลุ่มเซ็นทรัล TCC Group เครือซีเมนต์ไทยกลุ่ม CP และนอกจากนี้นะครับยังมีบริษัทพลังงานอย่าง Gulf แล้วก็รวมถึง Super Energy Corporation ที่ได้มีการเข้าซื้อหุ้นในโรงงานไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ในเวียดนามตั้งแต่ปี 2018 นะครับ แล้วก็รวมถึงกลุ่มไทยเบฟซึ่งได้เข้าถือหุ้นของบริษัทเบียร์เวียดนามอย่างซาเบโก แล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะครับที่ได้เข้าลงทุนในกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานธุรกิจพลังงานกลุ่มอาหารแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมี ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มต้นฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกนะครับท่านนี้เขาบอกว่า เราควรจะกังวลถ้าหากพวกเขาซื้อวินกรุ๊ปซันกรุ๊ปวินมิลเท่านั้น จุดประสงค์ที่พวกเขาซื้อบริษัทเหล่านี้คืออะไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า นอกจากเครือ CP แล้วก็มี SCG ที่น่ากลัวนอกนั้นก็ไม่มีอะไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในปี 2000 สินค้าไทยได้หลั่งไหลเข้าสู่เวียดนาม ในขณะนั้นที่เวียดนามยังไม่แข็งแรงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวนอกจากกลุ่ม CP แล้วไม่มีองค์กรไหนที่มีเทคโนโลยีสูง ยินดีต้อนรับผู้ที่สนใจลงทุนในเวียดนามแต่ถ้าต้องการผูกขาดเวียดนามไทยถูกปิดประตู ตลาดตอนนี้คือเวียดนามจีนเกาหลีญี่ปุ่นสหภาพยุโรปและอเมริกา มีอะไรจะให้พวกเขาผูกขาด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า พวกเขาก็แค่ถือหุ้นแต่ว่าเวียดนามมีเทคโนโลยีไม่ต้องไปกลัว ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเทคโนโลยีในเวียดนามคืออะไรได้โปรดอธิบายให้ฉันฟังหน่อย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เกือบ 50% ก็เป็นแบรนด์ของต่างประเทศมันก็คือบริษัทร่วมทุนทั้งหมดที่มันสามารถซื้อได้ด้วยเงินเป็นจำนวนมาก แบรนด์เหล่านั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเวียดนามมากนัก เวียดนามก็มีแบรนด์ใหญ่ๆอยู่มากมาย แล้วคนไทยก็ถือหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กัน แล้วอีกอย่างแบรนด์เวียดนามที่ไปลงทุนต่างประเทศคุณก็ไม่เห็นโพสต์เรื่องนี้บ้างเลย หลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวเวียดนาม2ท่านเข้ามาตอบกลับนะครับท่านแรกเขาบอกว่า ไม่ได้รับผลกระทบอย่างนั้นหรือการขายปลีกในเวียดนามก็นำเข้าสินค้าจากไทยซึ่งมันผลักดันสินค้าของเวียดนามออกจากระบบนี่ยังไม่ได้พูดถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีมากกว่า 50% ชาวเวียดนามอีกท่านที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับท่านนี้เขาบอกว่า คุณลองดูว่าผลิตภัณฑ์ของเวียดนามถูกผลักออกจากชั้นวางหรือไม่ในการบอกว่าไม่มีผลกระทบ ไม่น่าแปลกใจที่ในบิ๊กซีจะไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างสินค้าเวียดนามและสินค้าไทยได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ยิ่งมีการแข่งขันมากขึ้นผู้บริโภคก็ยิ่งได้ประโยชน์จากราคาที่ถูก หากว่ากลัวสินค้าเวียดนามจะหายไปผู้ประกอบการเวียดนามก็ต้องพิสูจน์ตัวเองปรับปรุงคุณภาพของสินค้าซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคได้รับคุณภาพและประโยชน์ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า คุณต้องเข้าใจสาระสำคัญ ไทยเห็นศักยภาพของเวียดนามเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วพวกเขาจึงเข้ามาลงทุน อุตสาหกรรมของไทยเปิดตัวได้ค่อนข้างดีในเวียดนาม และเงินลงทุนของไทยก็ไหลเข้ามาเวียดนามในทางอ้อมไม่น้อยเช่นกัน ส่วนหนึ่งของตลาดที่พัฒนาไปได้ก็คือเงินของไทย ดังนั้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ฉันเห็นประเทศกำลังพัฒนาฉันอาจจะยิ้มได้ไม่เต็มปากนัก ชาวเวียดนามท่านนี้ยังได้แสดงความคิดเห็นต่อไปนะครับโดยเขาบอกว่า ไทยเห็นศักยภาพของเวียดนามเมื่อ3ทศวรรษก่อน และ15ปีจากนี้เรายังคงแซงพวกเขาไม่ได้ มันก็เหมือนจะให้วีลีกเท่ากับไทยลีกและเวียดนามจะเท่ากับไทย นี่เป็นการเปรียบเทียบที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับมาตรฐานของทั้งสองประเทศ สำหรับตัวเลข GDP ก็ใช้สำหรับอ้างอิงเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามนะครับว่า เมื่อไรเวียดนามจะมีบริษัทที่แข็งแกร่งอย่าง PTT CP หรือว่า SCG หวังว่าเราจะมีบริษัทที่เท่าๆกับพวกเขา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า เวียดเทลวินมิลแข็งแกร่งกว่าบริษัทพวกนั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาไม่สามารถซื้ออุตสาหกรรมโทรคมนาคมได้ นั่นเป็นนโยบายของเวียดนามที่จะไม่ให้ทุนต่างชาติเข้าซื้อกิจการ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไทยยึดเศรษฐกิจของเวียดนามสิ่งที่น่ากังวลก็คือ CP ในเรื่องของธุรกิจการเกษตรแต่ว่าที่เหลือไม่มีอะไรต้องกังวล ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยทั่วไปแล้วปกติฉันจะเลือกผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวียดนามแต่ถ้าต้องเลือกจากบริษัทต่างประเทศฉันจะเลือกซื้อจากประเทศอื่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับในระบบเศรษฐกิจแบบเปิดแต่ปัญหาก็คือเวียดนามจะต้องมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งเพื่อสู้กับบริษัทที่เข้ามาซื้อกิจการเหล่านั้น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า มีนักเศรษฐศาสตร์และนักการเมืองในโลกออนไลน์หลายคนบอกว่าการเข้ามาควบคุมเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นน่ากลัวมาก ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับระบบเศรษฐกิจ ขนาดซัมซุงยังมีชาวอเมริกันจำนวนมากแต่ว่าก็ยังเป็นของเกาหลีอยู่ไม่ว่ายุคไหนก็ยังคงมีการผูกขาด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้นะครับว่า บิ๊กซีมันไม่ใช่แบรนด์ของเวียดนามหรอกเหรอ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า บิ๊กซีไม่ใช่ของเวียดนาม อีกท่านหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่า และนั่นก็คือเหตุผลทั้งหมดสำหรับโพสต์นี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าการบริการของไทยนั้นแข็งแกร่งมากใครๆก็รู้และที่สำคัญพวกเขาซื้อบริษัทไซงอนเบียร์และบริษัทเครื่องดื่มฮานอยและรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีกด้วย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า คนไทยถือหุ้นได้ไม่เกิน 51% แต่ว่าคนไทยทำราวกับว่าพวกเขารู้จักสิ่งต่างๆมากมาย ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนทางด้านการเงินไม่ได้ควบคุมหุ้นหรือว่าเป็นนักลงทุนเชิงกลยุทธ์ แต่เพื่อนชาวไทยของเราทำเหมือนกับว่าพวกเขาได้กลืนสิ่งเหล่านั้นจนหมดสิ้นแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า จนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนเชื่อว่าไทยกินรวบเวียดนาม ไทยได้ซื้อบริษัทที่ขาดทุนและตอนนี้พวกเขาก็ยังต้องแบกรับภาระอยู่ และพวกเขาก็ยังเทียบไม่ได้กับบริษัทของเวียดนามยกเว้นแต่ CP ในอุตสาหกรรมปุ๋ยและอาหารสัตว์ เวียดนามยังมีบริษัทที่ใหญ่ๆอยู่มากมายในส่วนของการธนาคารก็เป็นของชาวจีนแต่ว่าอุตสาหกรรมที่เหลือก็เป็นของคนเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า คนไทยลองกลับไปดูส่วนแบ่งในอุตสาหกรรมการบินเวียดเจ็ตมีอันดับที่2ในประเทศไทยและวันหนึ่งเวียดเจ็ตจะครองส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับที่1โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ไม่มีใครรู้ว่าเวียดนามได้ซื้อบริษัทต่างชาติหรือไม่แต่ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยมีส่วนในธุรกิจเวียดนามลองดูกันต่อไป มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับเขาบอกว่า เป็นที่น่าสังเกตว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต 55% ของยอดขายเป็นของไทย ซูเปอร์มาร์เก็ตของไทยนั้นมีขนาดใหญ่มากสินค้าของไทยเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นจำนวนมากและสินค้าของเวียดนามก็ค่อยๆหายไป ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างๆที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ